สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GAME BIBLE รายการที่จะรวบรวมข้อมูลเกม แบบเจาะลึกถึงระดับโมเลกุลมาเสิร์ฟให้กับเราเกมเมอร์กัน เพื่อนๆหลายคนคงจะเคยมีประสบการณ์ที่สัมผัสกับเกมสยองขวัญกันมาบ้างแล้ว บางคนอาจจะหลอนถึงขั้นที่เก็บไปฝันเลยก็มี และถ้าหากในฝันของคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์สุดโหดที่คุณอาจคาดไม่ถึงล่ะ คุณจะทำยังไง วันนี้ GAME BIBLE จะพาทุกคนมารู้จักกับมอนสเตอร์สุดหลอนสยองขวัญ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เมื่อคุณหลับตาดำดิ่งลงสู่ความฝันที่ลึกที่สุด ท่ามกลางจันทร์สีเลือด มันคือหายนะ ที่จะกลืนกินจิตวิญญาณของคุณ Moon Presence กับเกม Bloodborne Moon Presence คือบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้ ซึ่งนับว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างน่ากลัวและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน โดย Moon Presence ได้เปิดตัวในเกมอย่างอลังการ พร้อมฉากพระจันทร์สีเลือด รูปลักษณ์ของเจ้า Moon Presence นี้ มีร่างกายที่ประกอบไปด้วย เนื้อและโครงกระดูกของมนุษย์ และมีหนวดมากมายปกคลุมแทนเส้นผม รวมไปถึงปลายหาง ส่วนหน้าตานั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะมันไม่มีหน้าตา แต่กลับมีรูขนาดใหญ่บนใบหน้าแทน และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฝันร้ายของผู้เล่นเกม Bloodborne เลยก็ว่าได้ เมื่อจิตสุดท้ายของผู้เสียชีวิตจากการทดลอง หลอมรวมไปกับเศษชิ้นส่วนของสเต็ม กลายเป็นสิ่งมีชีวิต รูปร่างอัปลักษณ์น่ากลัวเหมือนก้อนเนื้อ พร้อมกับความสูงถึง 4 เมตร มีแขนขาที่ยาวและใหญ่ มันคืออัลมากัมอัลฟาหนึ่งในมอนสเตอร์สุดหลอนจาก The Evil Within ภาคที่ 1 และเมื่อมันโตเต็มวัย ก็จะสามารถฟาดคุณตายได้ภายในครั้งเดียว แล้วมันจะหลอนเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อมันอ้าปากที่ขนาดกว้างและสามารถกลืนกินคุณได้ในทั้งตัว มันจะโจมตีทุกอย่างที่เคลื่อนไหว และถ้าหากคุณคิดหนีออกจากมันแล้วก็ บอกเลยว่ามีแต่ความตายเท่านั้นที่จะทำให้คุณหลุดพ้น ในโลกที่ไวรัสปกคลุมทั่วเมืองและคูนซิตี้ ที่ไวรัสที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำทำให้ร่างกายมนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสุดสยองขวัญ จนทำให้คุณไม่กล้าที่จะข่มตานอนลำพังเพียงคนเดียวได้เลย ชื่อของมันก็คือ Licker จาก Resident Evil ด้วยรูปลักษณ์ส่วนหัวที่เผยให้เห็นมันสมองได้อย่างเด่นชัด ร่างกายที่ไม่มีผิวหนังห่อหุ้ม ไร้ซึ่งดวงตา และมีลิ้นที่ยาว และหากคุณอยู่ในที่เปลี่ยวเพียงลำพัง อย่าได้ส่งเสียงดังเป็นอันขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นก็เป็นได้ ณเมืองที่ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆหมอกทำให้มีฝนตกพรำ เมืองที่ดึงเอาจิตใต้สำนึกเบื้องลึกที่สุดของจิตใจของคุณ ออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดเพี้ยน และเมื่อคุณเดินลึกเข้าไปในอาคารแห่งหนึ่ง เบื้องหน้า สิ่งที่คุณจะได้เห็น คือชายแก่บนวีลแชร์ และถ้าคุณเข้าไปใกล้มากขึ้น ชายแก่บนวีลแชร์ของคุณอาจจะไม่ใช่คนธรรมดา แต่กลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีร่างเหมือนซากศพ ผิวหนังติดกระดูก หลอมรวมเข้าไปกับเก้าอี้วีลแชร์ และหากดูให้ดีๆ จะเห็นว่าช่วงขาของมันถูกมัดรวมไปกับท่อระยงระยาง ชื่อของมันก็คือ วิลแมน และขอต้อนรับเข้าสู่ Silent Hill Downpour ถึงแม้ว่าวิลแมนจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวขนาดไหน ปุ่มหลังของมันกลับทำให้เราต้องเห็นใจแน่ๆ เพราะชื่อเดิมของมันก็คือแฟรงค์ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ทำงานในเรือนจำของ Real Estate แต่ด้วยความที่เป็นคนดีจึงทำให้แฟรงค์ไปขัดขากับเรื่องราวการโกงในเรือนจำ จนทำให้เขาถูกทำร้ายจนกลายเป็นคนพิการ ด้วยความแค้นและความรู้สึกผิด จึงก่อกำเนิดเป็นปีศาจที่น่าสยดสยอง ขนาดความสูงเท่าตึก นั่นก็คือวิลแมนแห่งเมืองไซเลนฮิล ไกลออกไปแห่งห้วงอวกาศ ณ ดาวอันไกลโพ้น เอจิสเซเว่น ดวงดาราที่ผู้คนกลายพันธุ์ด้วยเชื้อไวรัส กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะอิดสะเอียน ที่เรียกว่า เนโคเมอร์ฟ ที่ใจกลางของดาวเอจิสเซเว่น มันคือหลุมขนาดใหญ่และลึก ภายในหลุมลึกนั้นคือสิ่งมีชีวิตปริศนา ที่ไม่สามารถระบุความยิ่งใหญ่ของมันได้ ชื่อของมันก็คือ Hive Mind จาก Dead Space ลักษณะของเจ้าสิ่งนี้ตามตัวเกมก็คือ มีความคล้ายคลึงกับหนอน มีปากที่ใหญ่ล้อมรอบไปด้วยดวงตาสีเหลือง 5 ดวง ร่างกายที่เกิดจากการรวมตัวกันของเนื้อเยื่อ ที่เจ้า Hive Mind ได้กลืนกินเข้าไปเป็นจำนวนมาก ทำให้มันมีขนาดที่ใหญ่ บริเวณหน้าอกมีก้อนเนื้อของเหลวสีเหลือง และถูกปกป้องด้วยกระดูกคล้ายซี่โครงของมนุษย์ และยังมีหนวดเนื้อเยื่อโยงระยายยาวเป็น 10 เมตร ที่เอาไว้ใช้โจมตีหรือจับศัตรู จากภาพที่เห็นในตัวเกมนั้น เป็นแค่เพียงบางส่วนของเจ้า Hive Mind เท่านั้น ซึ่งขนาดที่แท้จริงของมัน ยังไม่ปรากฏให้เห็นใน Dead Space และหากให้จินตนาการว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ผมเองก็ไม่อยากนึกถึงเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ และนี่ก็เป็น 5 มอนสเตอร์สุดหลอนที่ GAME BIBLE ได้มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน ว่าแต่เพื่อนๆ มีมอนสเตอร์ตัวไหนนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปแล้ว ที่คิดว่าหลอนจนจับหัวใจของพวกคุณ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากดูแล้วชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ได้ทำคลิปใหม่กันออกมาด้วยนะครับ และเรื่องต่อไปจะเป็นอะไร ไว้เจอกันใหม่เกมเมอร์